สำหรับผู้ที่จะทำการฝึกป้องกันตัวนะครับ ในช่วงแรกๆของการฝึก นะครับ ทุกคนจะมีปัญหาเหมือนกันในเรื่องของพื้นฐานที่จะมีข้อบกพร่องต่างๆ มากมาย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับข้อบกพร่องนะครับที่เกิดขึ้นจากการปัดป้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมได้ให้คำแนะนำนะครับกับนักเรียนใหม่นะครับท่านนี้โดยนะครับ สร้างดัมเบลที่มาจากขวดน้ำนะครับมาจากขวดน้ำดื่มโดยใส่น้ำให้มันเต็มนะครับ ขวดนี้เนี่ยหนักประมาณสัก 1.5 ลิตรโดยประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอามาถ่วง การใช้วัตถุที่มาถ่วงในลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำเอยดัมเบลเอยก็ใช้ได้ทั้งนั้น นะครับ จะช่วยให้การปัดเนี่ยนะครับมีความกระชับมากขึ้น แขนเราจะไม่กางนะครับนะแขนเราก็จะหนีบก็จะกระชับกับลำตัว แต่จะไม่เกร็งนะครับ เพราะว่า ในระหว่างที่เราทำการฝึกเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เรามีการ balance รักษาสมดุลในการปัดนะครับ ในการปัดแต่ละสไตล์จะแตกต่างกันออกไป และนี่คือการปัดป้องในลักษณะเป็นเส้นโค้งตามสไตล์ของ NC Thailand นะครับ เพื่อลดแรงต้านนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ และก็ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าหากว่า รู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ และเพื่อ ที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ ในครั้งต่อไป ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ที่ช่อง NAKZOOH ได้ให้ไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ